ตำนานเสียงเด็กร้องกลางบ้านร้าง นานมาแล้วในหมู่บ้านริมน้ำแห่งหนึ่ง มีบ้านไม้สักหลังใหญ่ตั้งตระหง่านอยู่กลางหมู่บ้าน บ้านหลังนี้เป็นของคบดีผู้มั่งคั่ง แต่แล้ววันหนึ่งครอบครัวนี้ก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ทิ้งไว้เพียงบ้านที่ว่างเปล่าและเรื่องราวปริศนา ผู้คนต่างเล่าขานถึงความร่ำรวยของคบดี และความลับของการหายตัวไป บ้างก็ว่าพวกเขาหนีไปเพราะหนี้สินบ้างก็ว่าถูกฆาตกรรม หลังจากครอบครัวคบดีหายไปบ้านหลังนั้นก็ถูกปล่อยทิ้งร้าง ไม่มีใครกล้าเข้าไปอยู่อาศัยว่ากันว่าในยามค่ำคืน จะมีเสียงเด็กร้องไห้ดังออกมาจากบ้านหลังนั้น เสียงนั้นแผ่วเบาแต่โหยหวนชวนขนลุกขนพอง ชาวบ้านต่างหวาดกลัว และเชื่อว่าเป็นเสียงของลูกชายขอบดีที่เสียชีวิตในบ้านหลังนั้น เรื่องราวเสียงเด็กร้องกลางบ้านร้างแพร่สะพัดไปทั่วหมู่บ้าน ไม่มีใครกล้าเฉียดใกล้บ้านหลังนั้นในยามวิกาล แม้แต่สุนัขยังเห่าหอนเมื่อเดินผ่านหน้าบ้าน หลายคนพยายามหาที่มาของเสียง แต่ก็ไม่เคยมีใครพบอะไรเลย บ้างก็จุดธูปเซ่นไหว้ บ้างก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศล หวังให้วิญญาณเด็กน้อยไปสู่สุคติ ในหมู่บ้านนั้นมีเด็กหนุ่มคนหนึ่งชื่อกล้า เป็นคนกล้าหาญและไม่เชื่อเรื่องผีสาง เขามักจะหัวเราะเยาะเมื่อได้ยินเรื่องเล่าเกี่ยวกับบ้านร้าง เขาคิดว่าเรื่องผีเป็นเพียงเรื่องที่ผู้ใหญ่แต่งขึ้นมาหลอกเด็ก กล้าตัดสินใจจะพิสูจน์ว่าไม่มีผีในบ้านร้าง เขาจึงวางแผนที่จะเข้าไปในบ้านหลังนั้นในคืนพระจันทร์เต็มดวง เมื่อถึงคืนพระจันทร์เต็มดวง กล้าก็เตรียมตัวให้พร้อม เขาคว้าไฟฉายและมีดติดตัวไปด้วย เขาเดินตรงไปยังบ้านร้างด้วยความมั่นใจเมื่อเข้าไปใกล้บ้าน เขาก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากบ้าน แต่เขาก็ไม่ยอมถอย เขาเปิดประตูบ้านเข้าไปอย่างช้าๆ บ้านข้างในมืดสนิทและเต็มไปด้วยฝุ่นละออง ทันทีที่กล้าก้าวเท้าเข้าไปในบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ เสียงนั้นดังมาจากชั้นบนของบ้านกล้าค่อยๆ เดินขึ้นบันไดด้วยความระมัดระวังบันไดไม้เก่าๆ ส่งเสียงดังเอียดอาดทุกครั้งที่เขาก้าวขึ้นไปเมื่อขึ้นไปถึงชั้นบน เขาก็พบว่ามีห้องห้องหนึ่งที่เปิดประตูแง้มอยู่ กล้าค่อยๆเปิดประตูห้องเข้าไป เขาก็พบว่าในห้องนั้นมีเปลเด็กเก่าๆตั้งอยู่ ในเปลนั้นมีตุ๊กตาผ้าตัวหนึ่งวางอยู่ เมื่อกล้าเข้าไปใกล้เปล เขาก็ได้ยินเสียงเด็กร้องไห้ดังขึ้น เสียงนั้นดังมาจากตุ๊กตาผ้า กล้าหยิบตุ๊กตาขึ้นมาดู เขาพบว่าที่ด้านหลังของตุ๊กตามีกล่องดนตรีเล็กๆติดอยู่ กล้าเปิดกล่องดนตรี กล่องดนตรีส่งเสียงเพลงกล่อมเด็กที่เศร้าสร้อย เสียงเพลงนั้นทำให้กล้าเข้าใจว่าเสียงเด็กร้องไห้ที่ชาวบ้านได้ยินนั้น แท้จริงแล้วคือเสียงเพลงจากกล่องดนตรีที่อยู่ในตุ๊กตาผ้านั่นเอง กล้าถอนหายใจด้วยความโล่งอก เขาเข้าใจแล้วว่าไม่มีผีในบ้านร้าง กล้านำตุ๊กตาผ้าลงมาจากบ้านร้าง เขาเดินกลับบ้านด้วยความรู้สึกสบายใจ เมื่อถึงบ้านเขาก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้ชาวบ้านฟัง ชาวบ้านต่างประหลาดใจเมื่อรู้ความจริง พวกเขาหัวเราะเยาะตัวเองที่กลัวเรื่องผีมานาน กล้ากลายเป็นฮีโร่ของหมู่บ้าน เขาได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้กล้าที่ไขปริศนาบ้านร้าง หลังจากนั้นชาวบ้านก็ช่วยกันทำความสะอาดบ้านร้าง พวกเขาซ่อมแซมบ้านและตกแต่งบ้านใหม่ บ้านร้างกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง ชาวบ้านนำสิ่งของเครื่องใช้มาบริจาคเพื่อใช้ในบ้านใหม่ บ้านหลังนี้กลายเป็นศูนย์รวมจิตใจของหมู่บ้าน เป็นที่ที่ผู้คนมารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ บ้านร้างที่เคยน่ากลัวกลายเป็นบ้านที่อบอุ่นและเป็นมิตร เสียงเด็กร้องไห้ที่เคยโหยหวนกลายเป็นเสียงเพลงกล่อมเด็กที่ไพเราะ เรื่องราวของบ้านร้างกลายเป็นตำนานที่เล่าขานกันสืบไป เป็นตำนานที่สอนให้รู้ว่าความกล้าหาญและความไม่เชื่อในสิ่งที่มองไม่เห็นสามารถนำมาซึ่งความสุขและความสงบ กล้าเติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่ชาวบ้านเคารพนับถือ เขาใช้ความกล้าหาญของเขาในการช่วยเหลือผู้อื่น เขาเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเยาวชนในหมู่บ้าน สอนให้พวกเขากล้าที่จะเผชิญหน้ากับความกลัวและไม่เชื่อในเรื่องงมงาย กล้าแต่งงานและมีครอบครัว เขามีลูกชายคนหนึ่ง ซึ่งเขาสอนให้ลูกชายเป็นคนดีและมีน้ำใจ เรื่องราวของกล้าและบ้านร้างถูกเล่าขานสืบต่อกันมาหลายชั่วอายุคน กลายเป็นตำนานประจำหมู่บ้านที่สอนให้คนรุ่นหลังรู้จักความกล้าหาญ ความมีเหตุผลและความสามัคคี ตำนานเรื่องนี้ยังคงถูกเล่าขานกันในยามค่ำคืนรอบกองไฟ เป็นเรื่องราวที่สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนกล้าที่จะเปลี่ยนแปลงสิ่งที่ไม่ดีให้ดีขึ้น และถึงแม้ว่าบ้านหลังนั้นจะเปลี่ยนไปมากเลยเดวก็ยังคงเป็นที่จดจำของคนในหมู่บ้านถึงความกล้าหาญของเด็กหนุ่มที่ชื่อกล้า ที่ทำให้บ้านร้างหลังนั้นกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง เสียงเพลงจากกล่องดนตรีก็ยังคงถูกเปิดคลอเบาๆในบ้านหลังนั้น เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงอดีตอันน่าสะพรึงกลัวที่กลายเป็นความสุข